มาถึงแล้วครับ Oppo A ห้า Pro ห้า จี นะตัวนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรีวิวแกะกล่องกันนะครับ ว่าตัวเครื่องหลังจากแกะกล่องมาแล้วหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็คุณสมบัติเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเครื่องก่อนนะครับ โอเค เริ่มจากหน้าจอก่อนนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะ เป็นจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิตนะครับ ส่วนตัวกล้องนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะมี สอง ตัวนะ มี ห้าสิบ ล้านกับ สอง ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้า แปด ล้าน ส่วน ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู MediaTek นะครับ ซี พี ยู MediaTek แล้วก็รันด้วยระบบอ่า Android สิบห้า นะตัวนี้ Color iOS สิบห้า ขนาดแรมก็จะใช้อยู่ สอง ตัวด้วยกันนะ รุ่นนี้มี สอง เวอร์ชันนะครับ มีแรมหกนะครับ กับแรมแปดอ่า ส่วนความจำนี่มี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก นะ ตัวเครื่องที่ผมทำให้ดูเนี่ย สาธิตอยู่ตรงนี้จะเป็นแรมหกความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ อ่า โอเค ส่วนแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถชาร์จไวได้ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการแกะกล่องกันนะครับ ตัวนี้กล่องที่สั่งมาก็เก็บกล่องไว้นะ ตัวนี้ประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับ เวลาเราสั่งพัสดุมาเนี่ย อ่า ตัวนี้ผมสั่งผ่าน อ่า เว็บของ Advice นะครับ ซึ่ง Advice เนี่ยมันมีอยู่ทุกจังหวัดอยู่แล้ว เวลามีปัญหาแล้วก็สามารถเคลมได้ตลอดนะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ โอเค แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูทีละตัวครับ ตัวบนสุดเลย ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้ โอเค อ่า ได้มาก็จะมีเคสนะ ตัวนี้ มีอะไรอีก อ่า มีเข็มจิ้มซิมนะ หมดแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเข็มจิ้มซิมที่เขาให้มา โอเค ตัวนี้เป็นคู่มือนะครับ อ่า ถ้าใครทำใช้งานไม่เป็นก็อ่านคู่มือก่อนนะ นะครับ ประมาณเนี้ย อืม นะครับ อันนี้ก็เล่มคู่มือใหญ่นะครับ รายละเอียดทั้งหมดเลย อ่า แล้วก็จะมีหน้าประกันนะ ถ้าเราอยากเขียนรายละเอียดก็เขียนรายละเอียดตัวนี้จดไว้ แต่ว่าที่จริงไม่ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าอะไรครับ ปกติมือถือเนี่ยมันจะมีหมายเลข serial อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเคสที่เขาแถมมานะ อ่า เคสที่แถมมานะครับ ก็เป็นเคสยางอย่างดีนะ นะครับ โอเค ต่อมามาดูที่ตัวเครื่องครับ นี่ตัวเครื่อง อันนี้ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ นี่ตัวนี้สายชาร์จนะ สายชาร์จก็จะเป็นลักษณะ Type C นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็น ยู เอส บี นะครับ สายสายชาร์จเป็นแบบ Type C ยู เอส บี นะครับ จะไม่เหมือนของ Samsung นะ Samsung เนี่ยจะเป็น Type C ทั้งสองฝั่งเลยตอนนี้ แล้วก็มือถือ Oppo เนี่ย ตอนนี้ยังแถมอะแดปเตอร์นะ ตัวนี้อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์เลยนะครับ ตอนที่ผมสั่งเอ่อ Samsung เอ เจ็ดสาม เนี่ย ได้แค่สายมานะ ของ Samsung เนี่ยนะครับ แต่ตัว Oppo เนี่ยเขายังแถมอยู่นะ เป็น เป็นหัวอะแดปเตอร์ สี่สิบห้า วัตต์ ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ อ่า ต่อมามาดูตัวเครื่องครับทีนี้ ตัวเครื่อง เดี๋ยวมาดูความสวยงามครับ ท่านไหนที่ตัดสินใจสั่งซื้อผมว่าตัวเนี้ยน่าสนตอนเนี้ยนะ สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูรอบเครื่องครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นรูจิ้มถาดซิมนะตรงนี้นะครับ ข้างล่างก็จะมีไมค์มีลำโพงนะ มีช่องเสียบชาร์จอ่านะครับ กล้องหลังก็สองตัวตามที่บอกนะครับ ห้าสิบล้านกับสองล้าน ส่วนข้างหน้าแปดล้าน โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องทดสอบกันนะครับ เครื่องที่ยังไม่ได้เปิดเครื่องมาก่อนเนี่ยนะครับ เราจะต้องทำการเซตค่าเครื่องใหม่ทั้งหมดนะ เดี๋ยวเรามาดูทำการเซตค่าเครื่องครับ เวลาเราแกะเครื่องแกะกล่องแบบเนี้ยนะครับ มือถือมันจะขึ้นหน้าเริ่มต้นนะ แต่ว่ามันจะไม่ติด Gmail นะครับ มือถือยังไม่ผ่านการใช้งาน เพราะว่าตัวนี้มันมาจากโรงงาน เดี๋ยวผมจะพาตั้งค่าเครื่องใหม่ด้วยนะครับ วิธีการตั้งค่าตั้งยังไง โอเค ดูให้จบนะครับ เพราะว่ามันมีบางจุดนะที่เขาให้เราทำการส่งข้อมูลวินิจฉัย เราจะปิดยังไง อ่า ตัวนี้ก็รอมือถือบูตขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่เคสลงไปเลย ตัวนี้อาจจะเป็นรีวิวแบบบ้านๆหน่อยนะครับ แบบช่างนะนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ก็ถือว่าสวยงามนะเนี่ยครับ ขึ้นมาหน้าแรกเลยขึ้นฮัลโหลนะครับ ยินดีต้อนรับสวัสดีนั่นเองนะ อ่า แล้วก็กดถัดไป จากนั้นก็ตั้งค่าเป็นภาษาที่เราต้องการครับ ที่ดูมีทุกภาษานะนะครับ ตั้งแต่ไทยจนกระทั่งภาษาลาวก็มีนะ ถ้าใครอยู่ลาวนะครับ เพื่อนบ้าน ก็ตอนนี้ผมก็เลือกเป็นไทยนะครับ แล้วก็ถัดไป ตัวนี้เราจะยังไม่เชื่อม Wi-Fi นะครับ ตัวไหนข้ามได้เราจะข้ามไปเลยนะนะครับ ข้ามไปเลย อ่า โอเค มันจะยังไม่ติด Gmail นะครับ เพราะว่ามันยังไม่เคยใส่ใช่ไหมมันจะ มันจะไม่ถามหาเลยเห็นไหม ตัวนี้ดูนะ มันจะมีคำว่าส่งข้อมูลวินิจฉัยเห็นไหม ให้เราปิดลงนะครับ ไม่งั้นมือถือเราจะส่งข้อมูลเข้า Google ตลอดนะ อ่า จากนั้นกดถัดไปครับ ตัวไหนที่มีคำว่าข้ามเราก็ข้ามนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ บริการที่แนะนำ อ่า แล้วก็อ่านเอานะ ถ้าตัวไหนเราต้องการแล้วก็กดเปิดไว้นะ แต่ตัวไหนที่ไม่เอาก็ปิดลงเลยนะครับ มันมีบางตัวที่เราดูแล้วมันไม่สำคัญอะนะครับ แล้วก็อ่านเอาทีละจุดทีละจุดนะครับ อ่า ตัวไหนที่สำคัญเราก็เปิดไว้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดทั้งหมดก็แล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็ติ๊กเลือก อ่า การรูปแบบการใช้งาน อ่า จากนั้นก็กดถัดไป ตัวนี้รันด้วย Color โอ เอส สิบห้า นะครับ Android สิบห้า เลยตัวนี้ล่าสุดนะ นะครับ สวยงามมากนะครับ Android เวอร์ชันล่าสุดด้วย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ อ่า เครื่องหน่อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเครื่องก่อน ไปที่คำว่าตั้งค่านะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเครื่องนะครับ ที่อยู่ข้างใน เลื่อนหาคำว่าเกี่ยวกับนะ ถ้าเราจะดูรายละเอียดเครื่องนะครับ โอเค พอเราเข้ามาหน้านี้เราจะเห็นรายละเอียดเห็นไหมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ a5 Pro ห้าจี นะ ความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ยี่สิบสอง จิกละ อ่า ก็จะมีรายละเอียดเครื่องพวกแรมพวกอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้แรมหกความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะ นะครับ เราสามารถใช้แรมที่มันเป็นพื้นที่พื้นที่ของเครื่องเอามาทำได้ด้วยนะ เห็นไหม มันจะมีพื้นที่แรมบวกขึ้นมาเห็นไหมครับ อ่า เขาเรียกว่าเป็นแรมแรมพัด ก็คือมันเอาพื้นที่ของของเครื่องมาทำเป็นแรมให้ ถ้าใครจะเปิดใช้ก็ใช้นะ แต่ว่าถ้าเราไม่เปิดใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปกติตัวแรมจริงๆเนี่ยก็คือหกนะครับ อ่า มันก็จะมีแรมบวกให้นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ นี่เวอร์ชัน Android เห็นไหมนะครับ Android สิบห้า แล้วล่าสุดเลยนะครับ ท่านไหนต้องการมือถือใหม่ ผมว่าตัวนี้คุ้มนะ คุ้มนะครับ ที่เราดูตอนนี้ อ่า เวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมา มันก็จะมีแอปแถมใช่ไหม ตอนนี้ถูกถอนไปเรียบร้อยนะครับ ในนี้กล้องหลัง โอ้โห ห้าสิบล้านเห็นไหม ใสแจ๋วชัดเลย ตัว ตัวกล้องเนี่ยมัน มันสวยอยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อ Oppo กับ Vivo เนี่ย หลักๆเลยคือเขาเน้น เขาเน้นกล้องนะ นะครับ ถ้าใครชอบถ่ายภาพเนี่ย ตัว ตัว Vivo กับ Oppo นะ ที่กล้อง กล้องสวยที่สุดละที่ ที่ดูนะครับ โอเค แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบนะ ว่าชอบยี่ห้อไหนนะครับ อ่า โอเค อันนี้เดี๋ยวเราลองใช้กล้องมาโครนะครับ กล้องมาโครที่เป็นสองล้านเห็นไหมนะครับ เวลากล้องหลังมันจะมีสองตัวคือห้าสิบกับสองล้านนะครับ อันนี้เวลาเราขยายออกแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นมาโครนะครับ อ่า ทำให้เราสามารถอ่านตัวหนังสือเล็กๆได้แบบชัดๆนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ถ่ายพวกตัวหนังสือเล็กๆเอาไว้ส่องนะครับ เขาเรียกว่ากล้องมาโคร ส่วนตัวนี้กล้องหน้าอยู่แค่แปดล้านนะนะครับ ติแค่ตัวตัวกล้องนี่แหละครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยน้อยมากนะ แปดล้านนี่ถือว่ามือถือสมัยนี้นี่ก็ถ้ากล้องอยู่ที่แปดล้านก็ถือว่าน้อยนะครับ แต่ว่าผมลองกล้องแล้วถือว่าชัดนะ ชัดเลยทีเดียว โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ ขอบคุณครับ